โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอน การหันล้อรถนะครับ การถ่ายกับรถนะครับสำหรับคนที่ถามมานะครับ ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะ ว่ามันทำยังไงนะครับ สำหรับใครที่ใช้มอดภาพคอนวีนะครับ มันก็จะทำได้นะ แต่ตัวอื่นๆผมไม่รู้ว่ามันมีทริคหมุนหันหรือยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้นะครับ <coughs> เราก็หาสถานที่ที่คิดว่าสวยเลยครับ ตรงไหนก็ได้ครับ มุมที่แบบแปลกตากว่าคนอื่นนะครับ ผมก็จะเอาประมาณสักตรงนี้ก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานาน นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้กด F5 นะครับ แล้วก็มาอันที่2 แล้วก็ มาอันที่ 5 ครับ แล้วก็มาตัวแรกนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ นะครับ เนี่ย เราก็หมุนซ้ายหมุนขวาด้วยการ AD ครับ เราจะให้มันหันไปข้างไหน เราก็ กด F5 ปิดไปเลย แล้วก็กด F ลงรถครับ แค่นี้ล้อมันก็จะหันแล้ว ใช่ครับ แค่นี้ล้อรถมันก็หันแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ เราก็เสกรถเรามาครับ คันไหนก็ได้ที่คิดว่าสวย คันไหนของเราก็ได้ สักคัน ผมก็จะเอาคันนี้อีกคันหนึ่ง นะครับ ก็ขึ้นไปขึ้นรถเลย นะครับ แล้วก็กด F5 เหมือนเดิม มาตัวที่2 มาตัวที่5 แล้วก็ตัวที่1 แล้วก็มาติ๊กนะครับ แล้วก็หมุนไป อุ๊ย โทษทีฮะ หมุนไปเลยครับ แล้วก็ลงรถ นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ล้อหันละ มันก็ดูเท่ละ ถ้าใครมีตัวใหม่ก็ เปิดน้ำให้เต็มเลย มาที่เวทรถ นะครับ ประมาณนี้ ถ่ายกับรถ แล้วก็กดติ๊กที่ NB น้ำก็เป็นเงาละ โทษทีฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปหาสถานที่ปรับสภาพอากาศให้มันดูสวย แค่นี้ก็แบบ มันก็ได้แล้วครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แค่นี้น้ำก็จะเงา ส่วนของผมมันยังมีจุดบกพร่องอีกนิดนึงนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ